แกงเหลืองแกงเหลือง แกงเหลืองใส่ใบชะพูอ่ะน้อยเดียว
<laughs>
เมื่อคืนไม่ได้กินกับแก้ม
โอ้โห
ไม่มีอะไรออกมาเลย
กินต่ออย่า
อ้าวเลียเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ทุกครั้งเลยเหรอคะ
แล้วแต่บางตัวครับบางตัวก็อ้วกแล้วก็
อ๋อพออ้วกมาแล้วเลียเข้าไปใหม่
เป็นไรของ
เขาจะอ้วกมาทำไม
ใบไม้หายาก
เออแล้วจะอ้วกทำไมอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็อ้วกมาอีกอย่างเงี้ย
น่าจะติดคอครับที่อ้วกน่าจะติดคอนะมีบางใบติดคอมันอ่ะ
ครับเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกครับ
อ๋อเหรอ
มันต้องสำรอกออกมาก่อน
สำลอกออกมา
เอ้ยตลก
กินเข้าไปใหม่
คือถ้าข้างในไม่มีอะไรตกค้างก็ไม่มีอะไรออกมาเหมือนคนเราไม่ได้ทานข้าว
อืม
แต่ถ้ามากินตอน
ก็จะมีแต่น้ำก็จะมีใบไผ่
หลังทานอาหารสักประมาณสัก2 ชั่วโมงนี่
อืม
อย่างนี้ออกมา
มีไก่มาเลยนะพวกกระดูกโครงไก่พวกอะไรเงี้ยออกมาเลย
อืมไอ้กระดูกที่มันไม่ย่อยนะครับ
ถ้าเราให้เขากินทุกวันก็จะดีกว่าต่อกระเพาะเขาเวลากระดูกที่ไม่ย่อยมันจะตกค้าง
อืม
ครับแล้วมันจะผอม
อืม แปลกดี
อ่า
พี่อยู่กับมันทุกวัน happy เลยนะเนี่ย
เขาก็ต้องระวัง